คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงที่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบห้า วัน ควรได้รับคำแนะนำ สตรีมีครรภ์ไปเกาที่อื่น โปรดใช้จักรยานในการรับชม ขอบคุณครับ ขุนพันธ์ผมทอง
นี่ใส่เลย ใส่
ว้าว สุดยอด ปาด
ขึ้นสูงมาก เราไปดู super slow ครับ
สุดยอด สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับผมแล้วครับ ขุนพันธ์ผมทองฮะ ขุนพันธ์ผมทอง วันนี้ผมมีคลิปคลิปเด็ดๆมาอีกแล้วครับผม ขุนพันธ์มาต้องฮาฮาอย่างเดียว ไม่มีอย่างอื่น ต้องฮาอย่างเดียว อ่า วันนี้ผมพามาดูไอดอลผมนะครับพี่แป้งฝุ่นนี่ไอดอลของผมเลยครับผม อ่าทำให้ผมมีแรงอ่าแรงบันดาลใจทำคลิปนะครับ คือคนนี้เลยครับผม แต่ผมมาดูคลิปพี่แป้งฝุ่นผัดอ่าผักบุ้งไฟแดง ธรรมดามากเลย เดี๋ยวดูของจริง ขุนพันจะผัดให้ดู เดี๋ยวไปดูกัน พี่แป้งฝุ่นเดี๋ยวเจอกัน ดูว่าการผัดผักบุ้งไฟแดงเขาผัดกันยังไง เดี๋ยวเจอกัน โอเคครับเพื่อนๆครับ ผมมาถึงในครัวแล้วนะ อันนี้คือครัวของขุนพันผมทองนะครับ <laughs> ดูสภาพครัว <laughs> ผมก็ไม่ใช่คนร่ำรวยอะไรมากมายนะ สภาพนี้แหละครับผม อ่า วันนี้ผมจะมาผัดผักบุ้ง อุปกรณ์ผมเตรียมไว้หมดแล้ว กระทงกระทะเตรียมเรียบร้อยแล้วครับ อ่า แต่ต้องบอกน้องๆหนูๆนะฮะ ห้ามไปทำนะฮะ ห้ามไปทำเอง ต้องมี อ่า ผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองฮะ ให้คำแนะนำในการทำนะครับผม ห้ามไปทำเองโดยเด็ดขาด โอเค เดี๋ยวมาผัดกัน ดูซิว่าจะเจ๋งกว่าพี่แป้งฝุ่นหรือเปล่า <laughs> ก่อนก่อนจะผัดกดติดตามผมก่อนครับ กดยาง กดยาง กดติดตาม กดติดตาม กระดิ่งด้วยนะ โอเค กดแล้วนะครับ เริ่มในการผัดกัน อ่ะกล้องกล้องขยับเข้ามาหน่อย นี่นะครับ เราต้องใส่น้ำมันลงไป น้ำมัน น้ำมันหายไปไหน น้ำมัน เดี๋ยวผมหาน้ำมันแป๊บครับ โอ้ ใส่มันไปนิดเดียวครับ อย่าใส่เยอะ เดี๋ยวอ้วน ใส่เยอะไม่ได้ครับ คอเลสเตอรอลสูง โอเคครับ อันนี้รอไฟมันเดือด นี่นะครับ เอา โถ่เอ้ยทิ้งของผมได้ยังไงไม่รู้ครับอันนี้สูตรเด็ดเลยครับเพื่อนๆ อันนี้ต้องใส่ด้วยอืมแม่ครัวของผมไปทิ้งเฉยเลยลากผักบุ้งครับต้องใส่เข้าไปด้วยเนี่ยตัวอร่อย เอาละครับหนึ่งสองสาม ผักบุ้งไฟไม่แดง ทำไมมันไม่แดงวะ <laughs> เดี๋ยวทำให้ ขอการอีกทีครับ เฮ้ย มันไม่แดงเอาใหม่เอาใหม่เพื่อนๆใจเย็นนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะทำแบบสุดฝีมือเมื่อกี้ผมล้อเล่นนะแกล้งนะมันแบบปล่อยมุกให้ไม่แดงนั่นแหละ ผมจะทำแดงก็ทำได้เดี๋ยวมาดู เครื่องปรุง อันไหนน้ำตาลวะแม่ครัวอันนี้อะไร อ้าว <laughs> จะใส่เกลือไปแล้วละ น้ำตาลไปนิดหนึ่งนะครับ ดึงดึงดึงการ ทำกับข้าวมันต้องร้องเพลงไปด้วย รักเธอไม่คายสุดหัวใจ สุดหัวใจ จะหลับจะนอนครั้งใด ยังส่งใจ ไปหา ทุกที อันนี้เจ้าเจี้ยวนะครับตาเด็กอ้วน เด็กสมบูรณ์มันก็ไม่ทักให้กูกันบ้างเลยเนาะ เจ้าเจี้ยวตาเด็กอ้วน อ้าวยังไม่ทักอยู่ <laughs> ทีมงานกูเนี่ยโอ้โหน้ำมันหอยตาเด็กอ้วนจัด เด็กสมบูรณ์ ไม่ได้ดังใจอ่ะโอเค ติดไฟผัดกันเลยดีกว่าครับ อ้าวหายแล้วปืนหาย อยู่นี่ ครั้งนี้ต้องเด็ด เราจะลืมใส่น้ำมันนะครับเพื่อนๆ ผมลืมใส่พริกละ ต้องใส่พริกเข้าไปด้วยครับ พริกกระเทียมพริกไทยอย่าใส่นะ เดี๋ยวมันเผ็ดเกิน ใส่เข้าไปครับ ดูสิผมจะทำได้ไหมผมจะทำให้ถึงหลังคาเลยครับไฟ เอาถึงหลังคาไปเลยครับเพื่อนๆมาดูกันครับ หนึ่งสองสาม บอกแล้วทำได้ โอ้โหน่ากินขนาดไหนโอ้ ผัดเสร็จแล้วครับ ปิดแก๊สครับ เอ้ย เอ้ย เอ้ยทำไมมืดฟ้ามืดมัวดินอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ขุนพัน มึนหมดแล้วครับตอนนี้ อ่าเสร็จแล้วครับผักบุ้งไฟแดงผมเอ้า ไอ้ กูทำผักบุ้งไฟแดงเสร็จแล้วกูยังไม่ได้ใส่ผ้ากันเปื้อนเลยไอ้ทีมงานเอาผ้ากันเปื้อนหน่อย อ่าเอ้ยลืมใส่ผ้ากันเปื้อน มีหน้ารอบแรกมันไม่ มันไม่แดงลืมใส่ผ้ากันเปื้อนนี่เอง เออ หมวกเชฟด้วยหมวกเชฟเออลืมใส่หมวกเชฟอีกต่างหาก โอ้หล่อขึ้นมาทันทีเลยครับหมวกเชฟหรือหมวกเทพรักษ์วะเนี่ย เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะลองไปชิมดูว่ามันอร่อยแค่ไหนนะครับ <coughs> ทำไมหน้ากูร้อนๆอย่างนี้วะเนี่ย อ่ะหมวกเทพรักษ์ลวง แต่ไฟแค่นี้ทำอะไรผมไม่ได้หรอกจริงๆครับเพราะผมเป็นคนสัก มีศิษย์มีครูสักมาเต็มตัวเลยครับ แขนขวาเต่านินจาสู้ศัตรู แขนซ้ายสักหมีภูสู้ไม่ถอย ขาขวาสักเป็นเทนแปลงร่างรอยขาซ้ายสักเต่างอยให้ลุงพล เต่างอย เต่างอยเต่าเต่าเต่างอย แต่จริงๆแล้วผมสักมาเหนียวจริงนะ เพื่อนๆเมื่อวานนี้เพื่อนผมยืมตังค์ผมไม่ให้สักบาทเลย เหนียวมาก เหนียวจัดเลยมุกนี้ก็ดีเหมือนกัน <laughs> ผัดเสร็จแล้วหิวแล้วด้วยไม่ได้กินข้าวมาสามวันแล้วผม กินแล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับ ติดตามผมนะครับ อืมอร่อยอร่อย ขุนพันผมทองนะ กดติดตาม กดกระดิ่งกดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ เอ้ยตัวอะไรข้างเกงเอ้ยตะขาบ อุ้ยอุ้ยช่วยด้วยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว
ตะขาบตายเหรอพ่อ
ไข่กูเนี่ยตายแล้วโอ้ย ไปไหนแล้วนะครับ โอ้ยยังอยู่ไหมของกู โอ้ยยังอยู่ครบ <laughs> โอเคครับเพื่อนๆครับคลิปนี้ขอลาแค่นี้นะครับฝากกดแชร์กดติดตามผมด้วยครับใน ขุนพันผมทอง ขุนพันผมทอง กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับทำคลิปใหม่ๆมาเรื่อยอ่าใครอยากผมทำคลิปอะไรนะ ลงคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับผมอยากให้ขุนพันไปทำอะไรนะครับคอมเมนต์มาได้เลยโอเคครับเพื่อนๆครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เต่างอย เต่างอย เต่างอยเต่าเงาเต่างอย